สวัสดีครับ มาอยู่กับ น้องน้ำว้า ครับผม ก็กลับมาจาก ครอบครัวใหญ่แล้วก็มา ความน่ารักของน้ำว้าครับ ที่ถามว่าทำไม หัวด่างๆหรือข้างด่างๆครับผม เพราะว่า น้องน้ำว้าคลอดธรรมชาติครับไม่มีควานเฝ้าครับ ไม่ใช่ไม่เฝ้าครับมาเฝ้าแต่ไม่คลอด แต่ไม่มาเฝ้าคลอดครับ ก็เป็น ธรรมชาติเลยครับ ก็เลยอาจจะมีแผล ช่วงน้องลุกขึ้นหรือตอนเขาเรียกว่าตั้งไข่เนาะ หรืออะไรนี่เรียกตั้งไข่เนาะครับ ก็เลยอาจจะมีแผลบ้างครับ คือว่าก่อนจะแข็งตัวหรือว่า ก่อนจะ ตัวแห้งครับเพราะว่าน้องช้างติดน้ำคาบน้ำคร่ำอะไรมา กว่าถ้าตัวแห้งแล้วก็กว่าจะ ยืนได้กว่าจะตั้งไข่ได้นะ ภาษาไทยเรียกตั้งไข่หรือเปล่าผมไม่รู้เนาะ เพราะว่า ก็อาจจะมีแผลบ้างครับ อาจจะมีแผลกันบ้าง วันที่เฝ้าก็ไม่คลอดครับแต่วันไม่ได้เฝ้าคลอดครับ ครับผม ก็ นี่ ทักษะของน้องน้ำว้าไม่หนีจากท้องครับถ้าหนีออกจากใต้ท้องแม่ก็แป๊บหนึ่งครับ แล้วก็จะมาเล่นอีก ครับ ทำไมชอบอยู่ตรงนี้จังเลย นี่ครับ นี่ มาแล้วครับ นี่ยกงวงมาแล้วมาทักทาย FC แล้วครับ นี่ครับ ก็แผลก็แห้งไปแล้วครับตกไอเรียกว่าอะไร ตกสะเก็ดไปแล้วครับ ก็หนังที่ นั่นก็แห้งลอกออกไปแล้วครับ ก็นี่แหละครับ แม่ก็คงไม่ได้กินหรอกครับแบบนี้ ครับก็โยนหญ้าก็ถ้าโยนเข้ามาข้างในน้องก็จะเล่นแบบนี้ครับแม่ก็ จะไม่ได้กินแต่แม่เขาใจดีมากครับ คือแม่ช้างทุกเชือกก็เป็นแบบนี้ครับเขาจะ นี่ครับ ดูครับจะนอนทับหญ้าก็เอางวงกันไว้ครับดันไว้ครับ แมวแมว นอนผิดท่าไปแล้วครับ นี่ครับ ลงนอนลงหลุมไป เดี๋ยวแม่เขาจะช่วยครับดูครับ นี่ครับนี่แหละครับ ความรักของแม่นะครับ ถ้านอนผิดท่าก็จะใช้งวงดันแบบนี้ครับตอนคลอดอาจจะใช้งวงดันแบบนี้นะครับ ช่วยน้องครับเพราะว่า น้องลุกขึ้นไม่ได้นะตอนนั้นครับ โอ้ยแม่ก็มาเยี่ยวใส่แต่หลุมแฉะหมดเดียว หาดินมาถมครับ ครับ นี่ครับ พอล้ม นอนผิดท่าเมื่อกี้ก็ แม่ก็จะเอามือมา แตะๆดูว่าเป็นไรไหม ก็เป็นอย่างนี้ครับธรรมชาติของเขา จะกินนมก็จะเล่นเล่นเล่นแล้วค่อยกินเอามือ แตะๆดูก่อนครับ นี่แปลว่ามองเห็นแล้ว เพราะว่าหลบหญ้าจากแม่ตี ไล่ คือไม่ใช่ตีไล่ คือจะไอ ตีดินออกครับหรือตีมีมดก็จะไล่มดออกจาก หญ้าครับที่เอาหญ้าตีขาครับ จะตีออกก่อน มีดินทรายมีอะไรก็ตีออกครับ นี่ครับ น่ารักมากเนาะ น้องน้ำว้าครับ เริ่ม มีพัฒนาการขึ้นมากมายครับ เริ่มจะเล่นมากกว่านอนครับ แต่กลางคืนน้องนอนดีมากนะ แต่ก็เขาก็จะเปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆครับ บางวันก็นอนกลางวันบางกลางคืนบางนอนบางคืนก็บางวันเล่นครับ เป็นบางวันจะเปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆครับ FC บอกว่าหยิกตูดด้วยนะ ครับจะหยิกตูด ตกใจไหมครับแม่ตกใจแล้ว มาให้กอดก่อนเร็ว มาไหม เร็ว วันนี้ไม่ได้กอดเลยวันนี้ อันนี้เรา อ้าว ไม่กอดเลยวันนี้ครับ มาไหมเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับ <laughs> ก็เป็น เสียวข้างบ้างครับพอเริ่มโตขึ้นก็เริ่มจะ เล่นตัวเยอะครับ หรือค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวน้องก็จะมาเอง นี่มาแล้วมาแล้ว ครับมาทักทายแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์กดติดตามครับผมที่ช่องพลายพรชัยน้องน้ำตาลครับ จะได้เจอน้องน้ำว้าบ่อยๆขึ้นครับผม พัฒนาการจาก วันแรกนะชั่วโมงแรกจนถึง14วันครับวันนี้ ก็เริ่มดีขึ้นครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู น้อง นพเก้าครับวันนี้ โตแล้วครับนพเก้าเอ้ย ปีกว่าแล้วครับ นี่ครับ สวัสดีครับลูก เรื่อง นี่คือนพเก้าครับผม ก็ปีกว่าแล้วครับ อีกไม่นานก็ หย่านมครับ2 ปีหย่านมหรือ น้องแข็งแรงพอหรือกินหญ้าเต็มที่ก็จะได้หย่านม ครับ ก็ ไปดู น้องมาโนดครับอยู่นู่นครับ นี่ มาโนด ครับ เข้ามาแล้วกดไลค์ครับผมกดไลค์กดติดตามครับ จะได้เจอน้องช้างเยอะขึ้นครับ มีสาระให้พูดให้ฟังเรื่อยๆครับ เดี๋ยวข้ามข้อก่อนครับ นี่ครับ เป็นลูกเชือกแรก นี่ครับ น้องมาโนดครับ ควานก็ไปเกี่ยวหญ้าครับยังไม่กลับมา ความปลอดภัยของน้องช้างก็คือใต้ท้องครับ ใต้ท้องแม่เท่านั้น แต่ตอนนี้ยังอยู่ใต้ท้องครับอีกประมาณเดือนกว่าๆก็อาจจะอยู่ไกลกว่านี้ครับ หรือมาทักทาย หรือมาท้าบวกกับควานครับ เป็นนิสัยของช้างพลายครับ ก็ธรรมดาครับ คือน้องยังอาจจะไม่ได้เข้าโรงเรียนแบบนี้ครับ หรือยังไม่สัมผัสควานเยอะครับ นี่ครับ อย่าลืมกดไลค์ครับผม ครับ นู่นครับ นี่ <laughs> ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเม้นครับผมขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านครับ ขอบพระคุณทุกคำอวยพร ขอบคุณทุกคำแนะนำสำหรับควานจะได้ปรับปรุงตัวไปเรื่อยๆครับผมคงจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ